สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปดูดวงกันนะคะ กับหัวข้อคำทำนาย คนที่คุณแอบชอบ ถ้าคุณบอกความรู้สึกกับเขาไป เขาจะเปิดใจคบกับคุณ หรือว่าเขาจะหายไปเลยนะคะ เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะ คำทำนายเป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัว เพราะฉะนั้นคำทำนายอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ เราจะมาดูพลังงานตัวเขาก่อนนะ พลังงานตัวเขานะคะ เขาเป็นคนยังไงบ้างนะคะ ตัวตนที่แท้จริงของเขานะ ได้ไพ่เดอะมูนเขาเป็นคนที่ขี้เหงานะ เป็นคนที่ขี้เหงา เป็นคนที่รู้สึกโดดเดี่ยว เป็นคนที่มักจะรู้สึกอ้างว้างอยู่ตลอดเวลา เหมือนในใจเขาน่ะ เขารอใครบางคน รอใครสักคนอยู่อะ ได้ไพ่ควีนไม้ คนนี้เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ฉลาดนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่งมาก เป็นคนที่กระตือรือร้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบสูง ตำแหน่งหน้าที่การงานเขาก็ถือว่าเขาอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างจะมั่นคงทีเดียวนะคะ เป็นคนที่วางตัวดีด้วย ได้ไพ่9เหรียญ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเป็นส่วนตัวนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นส่วนตัว เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบอยู่กับตัวเอง ชอบความเงียบ ชอบความสงบ เป็นคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายอะไร แล้วก็ที่สำคัญคือคนคนนี้ อย่างที่บอกถ้าในเรื่องงานเขาเก่งมาก แต่ถ้าในเรื่องทั่วๆไปก็อาจจะเป็นคนที่เก็บตัว จะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยเข้าหาใครนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนเยอะมากนะ ที่สำคัญคนนี้เป็นคนที่เปิดใจยากนะ เป็นคนที่รักคนยาก เขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก เขาเป็นคนที่ใจบุญสุนทาน เขาเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างกับคนรอบตัวนะ เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเหตุ และเป็นคนที่มีผลนะ และเป็นคนที่มีเหตุและผลนะคะ แล้วตัวคุณล่ะนะคะ ตัวตนของคุณ ได้ไพ่ Judgment ได้ไพ่สี่ไม้ ได้ไพ่เก้าดาบ แล้วก็ได้ไพ่เดอะซันนะ ตัวคุณเองในเรื่องความรักที่ผ่านมาเนี่ย คุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรักมาค่อนข้างหนักทีเดียว หรือเคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาค่อนข้างจะหลายครั้งอยู่ นะคะ แต่ละครั้งที่เวลาคุณมีความรัก คุณค่อนข้างจะคาดหวังในความสัมพันธ์ แล้วคุณก็จะให้ความสำคัญกับคนที่คุณรักด้วย แต่นะคะ สุดท้ายความรักที่คุณให้เขาไปเนี่ย มักจะไปไม่ถึงฝั่งฝันหรือมักจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ คนที่เรารักมักจะทำให้เราผิดหวังเสียใจตลอดมา ความรักครั้งล่าสุดของคุณ กว่าที่คุณจะตัดอกตัดใจได้ กว่าที่คุณจะหลุดพ้นจากความทุกข์ความเศร้าตรงนั้นได้ไม่ง่ายเลย นะคะ จนมาถึงวันนี้นะตอนนี้คุณมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นมากแล้ว คุณเข้มแข็งขึ้นมากแล้วนะคะ คุณลืมเรื่องราวในอดีตไปแล้ว คุณไม่ได้ไปหวนนึกถึงเรื่องราวตรงนั้นอีกแล้วเรียกว่าคุณกลับมารักตัวเอง กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง กลับมาดูแลตัวเอง กลับมาอยู่กับปัจจุบันนี้แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันต่อไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเขาคนนั้น คนที่คุณแอบปลื้มแอบชอบ ได้ไพ่อัศวินถ้วย เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ เขาเป็นคนที่สุภาพ ได้ไพ่สองเหรียญ ตัวเขาเองนะคะ ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ย มีคนเข้ามาให้ความสนใจเขาอยู่ตลอดเวลานะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองอ่ะเหมือนกับว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะมีในเรื่องของความรัก หรือยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร เหมือนว่าเขาอยากที่จะให้ความสำคัญกับในเรื่องหน้าที่การงานของเขามากกว่า ให้ความสำคัญกับในเรื่องการงาน ให้ความสำคัญกับในเรื่องของการหาเงิน การสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง บุคลิกเขาอาจจะเป็นคนที่ดูนิ่งๆนะคะ ดูนิ่งๆ ดูไม่ค่อยพูด เป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเองนะคะ แต่อีกมุมหนึ่งเขาก็เป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่สุภาพ เป็นคนที่มีน้ำใจ อย่างเวลาถ้าเขาจะปฏิเสธใครหรือปฏิเสธอะไรเนี่ย เขาจะปฏิเสธแบบนุ่มนวล แต่ว่าแฝงไว้ด้วยความเด็ดขาดในคำพูดของเขา นะคะ คนนี้ถ้าไม่คือไม่เลยนะ แต่ถ้าเขาเปิดใจให้ใครหรือถ้าเขารักใครเนี่ย เขาจะรักมั่นคงมาก แต่ความรักของเขาอาจจะเป็นความรักที่ค่อยๆดำเนินไปช้าๆนะคะ เขาจะเป็นคนที่เวลาถ้าเปิดใจคบใครในเรื่องความรัก เขาจะใช้เวลาในการดู ในการศึกษาในการทำความรู้จักกัน นะคะ เขาจะไม่รีบเร่งไม่รีบร้อนในเรื่องความรักหรือในเรื่องความสัมพันธ์ เหมือนกับเป็นการคบกันแบบเพื่อน คบกันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป ค่อยๆเรียนรู้ซึ่งกันและกัน วันนี้เรามาดูกันต่อนะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก เกี่ยวกับเขา ได้ไพ่ The Emperor เขาอาจจะไม่ใช่คนอ่อนหวาน เขาอาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกในเรื่องของความรัก แต่เขาจะเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงาน เก่งในเรื่องของการจัดสรรในชีวิตเขา เก่งในเรื่องของการบริหารในเรื่องของการเงินของเขา นะคะ ได้ไพ่ Magician ถ้าในเรื่องความรักใช่เขาอาจจะเหมือนคุณตรงที่ว่าตัวเขาเองเขาก็เคยผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักมาก่อน เป็นเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาในอดีตของเขาอ่ะเขาอาจจะทุ่มเทกับการงานมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาให้กับคนรักของเขาในอดีต จึงทำให้ความสัมพันธ์จบลงไปนะคะ เป็นการจบที่เขาเองเขาก็เจ็บปวดเสียใจด้วยนะ เหมือนกับมีรอยบาดแผลในใจเขาอยู่เกี่ยวกับเรื่องความรัก ก็เลยอาจจะเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาไม่ค่อยได้ให้ความสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ คราวนี้เราจะมาดูนะคะว่าแล้วถ้าคุณเปิดใจบอกเขาว่าคุณชอบเขาว่าคุณมีใจให้กับเขานะคะถ้าคุณบอกเขาไปถึงความรู้สึกภายในใจของคุณ ได้ไพ่เก้าถ้วยค่ะ คุณเองก็เขาเรียกว่าละล้าละลังนะ บอกดีไม่บอกดีนะคะจะแสดงออกให้เขารู้ดีไหมมีความกลัวมีความไม่กล้า นะคะกลัวเขาจะปฏิเสธอะกลัวว่าเขาจะทำให้เราเสียใจหรือกลัวว่าหน้าแตกนะคะกลัวว่าบอกไปแล้วแล้วเขาปฏิเสธแล้วเราจะทำยังไงคือเราคิดไปเองต่างๆนานานะคะคิดไปล่วงหน้าโดยที่เราเองเราก็ยังไม่ได้กล้าที่จะบอกเขาไปตรงๆสักทีหนึ่ง อยากจะบอกหลายครั้งละ ได้แต่แอบมองส่งสายตาไปก็หลายครั้งละแต่เขาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไร นะคะคุณก็ได้แต่กลับมาคิดว่าคุณจะเอายังไงดีคุณจะบอกเขาดีไหมคุณจะแสดงออกแบบตรงๆไปเลยดีไหมกลัวว่าถ้าบอกไปแล้วเนี่ยเขาจะเลิกคบเราไปเลยไหมเขาจะหายไปเลยไหมนะคะนี่คือสิ่งที่คุณกลัวอยู่ในใจนะคราวนี้เรามาดูกันเลยแล้วถ้าคุณบอกไปเลยนะคะ คือไม่ต้องกลัวไม่ต้องอะไรแล้วนะบอกไปเลยนะ ปฏิกิริยาของเขาจะเป็นยังไงบ้างได้ไพ่สามไม้นะ ได้ไพ่ The Lovers ถ้าคุณบอกเขาไปเลยนะคะเขาจะเปิดใจหรือเขาจะหายไปเลย ได้ไพ่ Lover ได้ไพ่ Tower แล้วก็ได้ไพ่สามดาบนะคะ ถ้าคุณบอกเขาไปตรงๆเลยว่าคุณชอบเขา นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับกลับมาไพ่สามดาบไพ่ Tower เขาก็อาจจะมีการปฏิเสธคุณก่อน นะคะเรียกว่าเขาก็อาจจะมีการปฏิเสธความเรียกความหวังดีของคุณความรู้สึกดีๆที่คุณมีให้เขาเนี่ยเขาก็จะมีการปฏิเสธ นะคะปฏิเสธเพราะว่าเขาอาจจะบอกคุณว่าหนึ่งเขายังไม่พร้อมที่จะมีความรักยังไม่ได้คิดในเรื่องของความรักยังอยากที่จะทำงานก่อนมากกว่า นะคะคำตอบของเราตรงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกเสียเซลล์ได้นะคราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าแล้วคุณจะมีโอกาสไหมล่ะนะคะ ถ้าเขาตอบมาแบบนี้แต่เราก็ยังแบบว่าโอเคให้เวลาเขาไปคิดเราไม่ได้รีบเร่งนะคะแล้วเขาจะรู้สึกยังไง ได้ไพ่ แปดดาบ ได้ไพ่เด็กถ้วย ถ้าเราบอกเขาว่าไม่เป็นไรนะคะเราไม่ได้กดดันเราไม่ได้รีบเราให้เวลาเขานะคะ ได้ไพ่ควีนถ้วยนะคะ สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าถามว่ายังพอมีหวังไหมบอกเลยว่ายังพอมีหวังอย่าเพิ่งท้อถ้าเขาตอบปฏิเสธอะไรมานะคะให้เวลาตัวเองให้เวลาเขานะเพราะว่ามันยังมีโอกาสที่จะไปต่อได้อยู่ เพียงแต่ว่าบางทีคุณอาจจะกลัวมากจนเกินไปกลัวในการปฏิเสธของเขาหรือพอเขามีการพูดปฏิเสธอะไรมานิดนึงเนี่ย คุณก็กลัวแล้วคุณก็ไม่กล้าไปต่อละนะคะถ้าเขาปฏิเสธมาเรานิ่งๆเอาไว้ก่อนนะคะแล้วเราอาจจะใช้ความเป็นเพื่อนค่อยๆแทรกซึมไปเรื่อยๆนะ คราวนี้เรามาดูไพ่ชุดนี้นะว่าแล้วคุณจะมีโอกาสนะคะได้สมหวังไหมเขาจะมีโอกาสเปิดใจให้คุณบ้างไหมนะคะ เรายังไม่ยอมแพ้นะ เรามาดูกันต่อแล้วเราจะมีโอกาสได้สมหวังไหม เขาจะหายไปเลยไหมแต่ดูจากไพ่ตรงนี้เขาไม่ได้หายไปนะ เขาก็ยังอยู่ที่เดิมของเขาเขาไม่ได้ห่างหายไปไหนนะก็ยังมีการพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้อยู่นะคะ เราก็ค่อยๆใช้ความเป็นเพื่อนนี่แหละนะคะค่อยๆแทรกซึมคราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วเขาจะหายไปเลยไหมคุณยังมีโอกาสมีความหวังไหมนะคะกับคนที่คุณแอบชอบ ได้ไพ่ สามไม้ใบนี้ไพ่บอกว่าอย่ายอมแพ้ นะคะไพ่กามเทพมาแล้วอย่ายอมแพ้นะคะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะมีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังนะบอกเลย นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้สมหวังอย่างตามที่บอกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วว่าถ้าเขาปฏิเสธอะไรมาหรือเขาที่เขาพูดเชิงลักษณะคือปฏิเสธมาเนี่ยอย่าเพิ่งถอยนะคะให้ใช้ความเป็นเพื่อนค่อยๆแทรกซึมไป นะคะใช้ความเป็นห่วงเป็นใยใช้มิตรภาพที่ดีนะคะค่อยๆค่อยๆทำให้เขาเปิดใจให้กับเราและสุดท้ายก็จะเปิดใจให้กับคุณค่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะว่าและความในใจของเขา นะคะในวันที่คุณบอกเขาในตอนที่คุณบอกเขาเนี่ยความในใจของเขาความรู้สึกภายในใจของเขานะคะเขารู้สึกเช่นไหนบ้าง ในวันที่คุณไปสารภาพว่าคุณชอบเขา นะคะฉันขอโทษที่ทำให้เธอเจ็บปวด ฉันไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยนะ อย่างที่บอกมาเนี่ยเขาบางครั้งมันเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อย เขาเรียกว่าเป็นคนที่อาจจะหนึ่งก็คือเคยผิดหวังมาก่อนแล้วก็อยู่คนเดียวมานานนะคะพอจะมีใครอีกครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้เขาคิดเยอะคิดหนักนะเพราะฉะนั้นข้อความในใจของเขาความรู้สึกของเขาในตอนที่คุณเข้าไปบอกว่าคุณมีใจให้เขาคุณชอบเขาเนี่ยนะคะเขาก็อาจจะบอกว่า คือการตอบปฏิเสธของเขาเนี่ยเขาก็รู้สึกเสียใจนะคะที่ตอบปฏิเสธคุณมานะคะนั่นเป็นเพราะว่าเขามีความไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจว่าถ้ามีความรักอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมานะที่บอกว่าเขาเคยถูกคนรักทอดทิ้งมาก่อน นะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะแล้วสุดท้ายคุณจะได้สมหวังไหม กับคนที่คุณแอบชอบ ฉันรู้สึกเหมือนถูกจับตามองตลอดเวลา แสดงว่าคุณแอบมองเขาอยู่ตลอดเวลาเขารู้นะเขารู้ว่าคุณแอบมองเขาอยู่นะคะ ฉันไม่ใช่คนในแบบที่เธอต้องการนะ แล้วก็ ฉันขอเวลาทบทวนเรื่องนี้อีกสักพักนะ ก็ตรงตามที่เมื่อกี้ถ่ายไว้นะคะว่าให้เวลาเขาเราไม่ได้ไปรีบเร่งเราไม่ได้ไปเร่งรัดขอคำตอบจากเขาสักทีเดียวเราก็บอกกับเขาว่าเราก็แค่อยากให้เขารู้ความรู้สึกดีๆที่เรามีให้กับเขานะคะที่เหลือคุณก็ใช้ความเป็นเพื่อนนะคะค่อยๆแทรกซึมทำให้เขารู้สึกดีรู้สึกมั่นใจในตัวคุณในความรักที่คุณมีให้กับเขาเมื่อถึงวันที่เขามั่นใจแล้วเนี่ย นะคะว่าคุณคือคนที่จริงจังและจริงใจกับเขาจริงๆนะคะจะไม่ทำให้เขาผิดหวังเสียใจอีกเมื่อถึงวันนั้นที่คุณทำให้เขารู้สึกแบบนั้นได้เขาจะเปิดใจให้กับคุณแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปบอกกับคนที่คุณแอบชอบคุณบอกคุณมีใจให้กับเขานะคะมันอาจจะไม่ง่ายในครั้งแรกนะคะแต่เมื่อเวลาผ่านไปเขาจะค่อยๆเปิดใจให้กับคุณเองค่ะ